สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็พอดีมาเดินสำรวจช่วงเย็นครับแล้วเราก็เลยเจอเคสมะม่วงกุ้ยเฟยครับต้นนี้คือเราปลูกจากกิ่งทาบที่เป็นกิ่งใหญ่ปลูกไปประมาณสักสี่เดือนแล้วแล้วก็มันเป็นต้นใหญ่ครับมันพร้อมที่จะออกลูกได้แล้วนะครับแล้วคราวนี้เรามาเจอว่ายอดมะม่วงนะครับจากที่ตะกี้ตากล้องเขาเขาได้ซูมไปนะครับ อยู่ดีๆช่อมะม่วงมันเหี่ยวครับ พอช่อมะม่วงมันเหี่ยวผมก็เลยมาดูว่าไอ้ตรงเนี้ย มันมีความผิดปกติอะไรเพราะว่าต้นนี้มันมันเพิ่งเริ่มคือ จากที่มันตูมอยู่เนี่ยแล้วมันบานร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันควรจะ ช่อตัวของเกสรเนี่ยมันจะตั้งชูเป็นเป็นเหมือนเจเขาเรียกว่าฉัตรอะ แต่ไอ้ตัวนี้มันเหี่ยวลงนะครับจะคนละเคสกับอ่าเขาเรียกว่าเพี้ยจักจั่นเข้าทำลายนะครับแต่วันนี้คือผมมาเจอว่าเพี้ยเพี้ยแป้งนะครับมันมาเข้าดูดน้ำเลี้ยง ที่ขั้วของช่อดอกครับ คือ การที่เจอตรงนี้ครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้ตากล้องมาดูมันจะพบว่า มีมดพาเพี้ยมาครับเดี๋ยวให้ตากล้องลองมาซูมดูใกล้ๆครับ เรามาดูเดี๋ยวผมจะอธิบายไปว่าเนี่ย คือมันมาอยู่ตรงนี้ครับมันมาอยู่ที่ขั้วช่อดอกเลยครับพอมาอยู่ที่ขั้วช่อดอกเนี่ยมันก็ขนกันมาขนกันมาแล้วก็มาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ ที่ขั้วช่อดอก ดูดกินน้ำเลี้ยงเสร็จไม่พอครับ พอดูดกินเสร็จ นี่ครับ ดูดจนคือช่อเขาเรียกว่าน้ำที่มันไปเลี้ยงตัวของเกสรปลายช่อครับ มันถูกดูดกินไปครับพอดูดกินไปครับมันก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงสุดท้าย ตรงนี้จะช่อแห้งไปเลยนะครับแต่ว่ามันมันมันยังไม่ได้เป็นรานะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยมันขนเพี้ยมาแล้วก็ให้มาอยู่กองกำลังอยู่ตรงเป็นกระจุก แล้วมีเยอะด้วยตรงนี้ก็มีครับ คราวนี้ก็ผมก็เลย มาดูว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมอาจจะต้องอ ทำการพ่นสารกำจัดครับคราวนี้ถ้าเกิดใครเจอกรณีเหมือนผมเนี่ยแล้วเจอเคสแบบนี้ต้องบอกไว้ว่านะครับการกำจัดนะครับการดูแลเพื่อ ไม่ให้ไอ้เพี้ยเพี้ยเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันทำลายจนเนี่ยผมผมจะถามว่าช่อนี้ผมอาจจะเกิดคือหมดโอกาสแล้วที่จะได้กินลูกเพราะว่า มาเจอมันทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับช่อมันแห้งแล้วนะครับคราวนี้ การกำจัดครับผมจะพูดย้ำส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายวิดีโอว่า เราจะมีสารอะไรในการกำจัดครับคือง่ายๆเลยถ้าใครมีไม่เยอะครับต้นไม่เยอะเลยมีหนึ่ง สอง สามอ่ะสามต้น น้ำผสมผงซักฟอกครับใส่ซันไลต์นิดหน่อยครับ เอามาฟอกกี้ได้พ่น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 หรือใครไม่มีฟอกกี้ก็เอาราด มันก็จะตายทั้งหมดแล้วก็ตัวของเพี้ยแป้งเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเจอว่าสวนตัวเองเนี่ยเป็นสวนใหญ่แล้วจะต้องการที่จะกำจัด เยอะ แบบมากๆครับคือสารที่จะใส่ สามารถนำมาใช้ได้คือเป็นคาร์บอริลแปดห้านะครับหรือชื่อทางการค้าถ้าเกิดใครไปเจอในตลาดเนี่ยเขาจะเรียกว่าติดปากกันว่าซื้อสารเซเว่นแปดห้านะครับแต่มันเป็นชื่อทางการค้านะครับแต่ก็หาซื้อได้ครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมจะใช้อยู่ตลอดก็คือเป็น อะบาแมกตินครับก็ตัวนี้เองจะเป็นแบบน้ำใสครับสูตรเย็นก็สามารถที่จะพ่นได้ครับสูตรเย็นเนี่ย ก็ผมเคยลงไว้แล้วถ้าเกิดใครถามว่าสูตรเย็นสูตรร้อนมันเป็นยังไงก็คือว่าพ่นไปแล้วไม่มีผลต่อดอกก็เรียกเขาเรียกสูตรเย็นแต่คือมันจะเป็นสารที่มันจะเป็นละเอียดกว่านี้นะครับแต่ว่าวันอื่นผมจะมาเล่าให้ฟังก็ คือง่ายๆ ใช้น้ำผงซักฟอกครับกับอะบาแมกตินหรือคาร์บาริลแปดห้าก็ได้นะครับในการกำจัดเพลี้ยแป้งที่ช่อดอกมะม่วงนะครับเพื่อที่จะทำให้มะม่วงเราเนี่ยติดดอกออกผลนะครับถ้าเราดูมาดู และแก้ไขได้ทันเนี่ยช่อมะม่วงก็จะติดลูกครับ ก็วันนี้นำเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากที่เจอหน้างานจริงๆนะครับอันนี้ยังไม่ทันยังไม่ทันเป็นประสบการณ์แต่ว่าก็มาเจอก็เลยนำมาบอกกันนะครับไม่เกี่ยวกับคำถามหรืออะไรผมเจอเองนะครับก็นำเคสเป็นกรณีศึกษามาฝากเพื่อที่หากใครเจอนะครับก็สามารถที่จะแก้ไขได้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอมาใหม่ก็ เอฟ ซี ที่เพิ่ง เข้ามาใหม่นะครับเป็นสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ดูแล้วอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับหรือปุ่มติดตามเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ มีเอฟเฟกต์ครับลูกน้องส่ง